ปทุมธานี อำเภอสามโคกร่วมกับวัดโบสถ์จัดทำบุญตักบาตรเพื่อผู้ป่วยผู้ยากไร้และผู้ด้อยโอกาส ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธี มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดโบสถ์ ตำบลบางกระบือ อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อเวลา ศูนย์เจ็ดจุดศูนย์ น.นายสรัญ เกตทอง นายอำเภอสามโคก เป็นประธานเปิดกิจกรรม ทำบุญตักบาตร เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธี มงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีพระราชวรเมธาจารย์ เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี ธรรมยุต เจ้าอาวาสวัดโบสถ์เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางกระบือ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองควาย นายกองค์การบริหารส่วนตำบลท้ายเกาะ เจ้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรสามโคก กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบล สารวัตรกำนัน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านทุกตำบล ทุกหมู่บ้าน และผู้เข้าร่วมกิจกรรม อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานี จัดกิจกรรมเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธี มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อให้ประสบนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า ได้พร้อมใจกันแสดงความจงรักภักดี และสำนึกถึงพระกรุณาธิคุณ โดยจัดทำบุญ ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และของใช้ที่จำเป็นต่อผู้ป่วย ผู้พิการ เช่นข้าวสาร อาหารแห้ง ผ้าอ้อมสำเร็จรูป รถเข็นผู้ป่วย ไม้เท้า ผู้สูงอายุ เม็ดพันธุ์ผัก เสื้อผ้าชุดนักเรียน กระเป๋านักเรียน ถุงเท้า รองเท้านักเรียน และปัจจัย เพื่อนำไปสงเคราะห์ให้กับผู้พิการ ผู้ป่วย ติดเตียง ผู้ยากไร้ และผู้ด้อยโอกาสในพื้นที่อำเภอสามโคก ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว กำหนดจัดกิจกรรม สี่ ครั้ง และวัดโบสถ์ตำบลบางกระบือ อำเภอสามโคกเป็นวัดแรก ครั้งต่อไปในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดตำหนักหมู่ที่หนึ่ง ตำบลของ ตำบลสามโคก อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี ครั้งที่สาม วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดโพนิ่มรัตนาราม หมู่ที่สี่ ตำบลเชียงรากน้อย อำเภอสามโคก และครั้งที่สี่ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดถั่วทอง หมู่ที่สาม ตำบลบ้านปทุม อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี สหรัฐแก้วตาภาพข่าวรายงานจากจังหวัดปทุมธานี